เดี๋ยวจัดมุมใหม่ให้ทุกท่านได้ชม วิวสูงๆบ้างครับวิวกว้างๆเนาะเอา สับมาแล้วครับหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นหนึ่งครับเพราะว่าตัวนี้นี่ 2P กับ380ครับ โค้งตัวยูครับ ดูวิวกว้างๆบ้างครับรอบนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ พาท่านผู้ชมมาชม รถดันเขาเนาะ รถอ้อยดันเขาพี่น้อง โอ้ ที่นี่เขารู้กันครับ โอ้ยเสียงนี่ลั่นมาเลยครับ จัดหนักจัดเต็มใช้ได้ครับลูกฝาหน้าเต็มระบบเลยนะตัวนี้ โอ้ยเจ้า โอ้ยเครื่องนี่สั่นไปเลยครับ380ครับตัวนี้ นี่เนินแรกครับเนินแรกเนาะ โอ้ยจัด หนักจัดเต็มใช้ได้กับลำนี้เนาะ เรียงอ้อยสวยมากครับเรียงอ้อยดีเรียงอ้อยสวยมาก ลูกผาหน้าเต็มระบบเลยครับ อู้เสียงนี่ลั่นไปเลยครับ อู้ยังแรงอยู่ครับแรงอยู่เนาะ เอาเรื่องเลยครับเนินนี้ เนินแรกครับเนินแรก เดี๋ยวไปชมเนินที่สองครับ เสียงนี่เหมือนใจจะขาดครับแต่ก็ไหวเนาะ <laughs> อ่ะมาครับโค้งตัวยู เดี๋ยวจัดมุมใหม่ให้ทุกท่านได้ชม วิวสูงๆบ้างครับวิวกว้างๆเนาะเอา สับมาแล้วครับหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นหนึ่งครับเพราะว่าตัวนี้นี่ 2P กับ380ครับ โค้งตัวยูครับ ดูวิวกว้างๆบ้างครับรอบนี้ ได้เหลี่ยมได้ลายนี่ก็แทงขึ้นไปเลยครับเหลี่ยมขวาเนาะ จัดขึ้นไปขวาสุดเลยครับ ลูกผาหน้าเต็มระบบครับตัวนี้ โอ้ยอัศจรรย์งานสร้างครับ <laughs> อึ๊บ เสียงรอบเขานี่ใช้ได้ครับ เสียงไม่มีตกเลยเนาะ380ครับตัวนี้ FM 2P เนาะ โอ้เสียงเครื่องนี่ตึงดีมากครับ เหลี่ยมขวาสุดครับ บิดขึ้นมาละ เข้าสู่ทางตรงนี่ก็จะเป็นซ้ายแล้วครับบิดเข้าซ้ายเนาะ โอ้ยแรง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  มาตรฐานครับ Hino FM 2P ครับ ช่วงล่างเป็นดุม8น็อตอยู่เนาะช่วงล่างใหญ่ครับเบรกแห้งครับตัวนี้ โอ้ยังชันไปเรื่อยครับชันไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ โค้งนี้นี่ถือว่าสุดครับ โค้งตัวอยู่เนาะ ตีกลับเลยครับ โอ้แต่เสียงเครื่องนี่ยังตึงนิ่งๆอยู่เนาะน่าจะหนึ่งธรรมดาครับ โอ้แรงจริงครับตัวนี้ เอาเรื่องครับเดี๋ยวไปดูเนินด้านหน้าอีกครับ มาครับ ต่อโค้งหน้าวัดครับ โค้งตัวงูเนาะโค้งนี้ หนึ่งนี่มาตั้งแต่ ตรงผาเกิ้งเลยเนาะ เดินเลียบเอา รอบเครื่องไว้เลยครับ โอ้ย ยอมใจโชเฟอร์ครับ ฝีมือจริงเนาะ ฝีมือใช้ได้เลยครับ ยอมใจครับถ้า ขึ้น ภูหรือว่าขึ้นเนินนี่เนาะ หวาดเสียวแทนครับ โอ้ Hino FM2P ครับตัวนี้ โอ้ยขนาด 2P โอ้ยหัวก็ยังสั่นพี่น้องดูครับโอ้ หัวนี่สั่นมาเลยครับ โอ้ย ดุม8น็อตครับลมแห้งเนาะเป็นเบรกแห้งครับโอ้ หัวสั่นมาเหมือนกันครับ สวยทรงเดิมจากโรงงานครับตัวนี้ ถ้า ได้ท่อแต่งสักหน่อยเนี่ยโอ้ยเสียงน่าจะลั่นครับ โอ้ยลูกฝาหน้าเต็มระบบครับตัวนี้โอ้ ยใหญ่ยาวใหญ่ยาว โอ้ ยอมใจลูกพี่ โอ้ย กลัวแต่ความร้อนเนาะ อย่าให้น้ำดันก็พอลูกพี่ <laughs> อากาศร้อนครับหน้าแล้งเนาะต้นไม้นี่แห้งไปหมดแล้วครับ โอ้ เหลืออีกเนินหนึ่งครับ หลุดจากโค้งตัวงูตรงนี้เนาะ โค้งหน้าวัดครับผมเรียกโค้งหน้าวัดนะ <laughs> โอ้ยเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆครับ มาครับกับเนินสุดท้ายเนาะ หยุดยัดแล้วครับโอ้ยยัดมาละ ปล่อยให้เครื่องได้หายใจบ้าง <laughs> โหขนาดผมเดินขึ้นมานี่ก็ยังหอบครับ กลัวแต่ความร้อนครับช่วงนี้อากาศร้อนด้วยครับ เอาดันลูกพี่ โอ้ ผมเดินขึ้นมานี่ยังหอบเลยครับ ไล่ตามทุกโค้งเนาะจัดให้ทุกโค้งครับ หัวนี่สั่นกระพือไปเลยครับโอ้โห ลูกพี่นี่ไม่กล้าทักทายเลยครับ <laughs> แกก็ลุ้นของแกเนาะ เอาเดินทางปลอดภัยลูกพี่ ไปง่ายขายคล่องเด้อ โอ้ยอันนี้ก็หน้าผานิดนึงเนาะ หลุดจากเนินนี้แล้วก็ เป็นขาลงแล้วครับ โอ้ยไอความร้อนนี่ เป็นไอเป็นไอเลยครับ หลุดจากเนินนี้นี่ก็ ผ่านแล้วครับ ความร้อนก็น่าจะลงครับ เดินทางปลอดภัยลูกพี่ ไปง่ายขายคล่องครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ